สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้เราจะมาดูนะครับผมกิจกรรมนะครับสะสม Blue Card นั่นเองนะครับผมเป็นกิจกรรมที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับมันชื่อกิจกรรมว่าตามล่า Golden Poring สะสม Blue Card นะครับผมอ่านี่ครับหน้าตาของ Golden Poring ครับเป็น Poring สีทองทองเนี่ยครับมีออร่าด้วยทองแน่นอนนะฮะ ก็มันเป็น monster class บอสนะครับเราไม่สามารถ steal มันได้นะครับผม steal จน เอช พี หมดหลอดก็ไม่ได้นะครับผมเสียใจด้วยครับสำหรับสายโจรทั้งหลายนะครับผม เมื่อเราฆ่า monster นะฮะ ไอ Golden Poring แล้วนะครับผมมันจะ drop การ์ดขึ้นมานะครับแต่มันไม่ได้ drop ทุกอันนะมันจะสุ่มนะครับผมว่าสุ่มได้ drop ไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมแต่บางครั้งก็ได้มากกว่าหนึ่งใบนะครับผมอาจจะได้หลายตัวอักษรนะครับผมการ์ดเนี่ยมันจะมีอยู่หกใบนะครับผมมีเนี่ย นี่ครับ K A O R G นะครับแล้วก็ N นะครับผมก็คือจริงๆแล้วมันเป็นคำว่า Ragnarok นั่นเองนะครับผมซึ่ง quest เนี่ยเราสามารถไปแลกได้ที่พอนเตล่าครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมอ่านี่ครับผมก็เราเข้ามาอยู่ในเมืองใช่ไหมครับผมเมืองพอนเตล่านั่นเองก็คือตรงคาฟ้านั่นเองก็เดินมาทางซ้ายนิดนึงนะครับผม เอ็น พี ซี มันอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ครับ เอ็น พี ซี นะครับผม Exchange Item นะครับผมอ่าการสุ่มเนี่ยมันจะมีสองแบบนะครับแบบแรกคือสุ่มการ์ดที่มันซ้ำกันสิบใบนะครับสมมุติผมมี อ่าเนี่ยครับการ์ด G สิบใบนั่นเอง Blue G การ์ดนั่นเองสิบใบปุ๊บมันจะสุ่ม มันจะเลือกอ่าสุ่มได้นะครับมันจะมีสุ่มเป็น อ่า white potion box กับ white สามสิบขวดนะครับผมอ่าอีกแบบหนึ่งก็คือสะสม ไอ้การ์ดพวกนี้ให้ครบคำว่า Ragnarok นั่นเองนะครับผม ก็ถามว่าสะสมแล้วได้อะไรใช่ไหมครับผม มันก็จะมีโอกาสสุ่มพวกอ่า พวกเดี๋ยวนึกก่อนนะครับผมก็เป็นพวก อ่าอาหาร status นะครับ status บวกแปดนั่นเองนะครับผมแล้วก็อ่าพวก อะไรอะไว้แต่มันไม่เยอะเท่าไม่เยอะนั่นเองครับผมพวกอาหาร status ก็สองอันแล้วก็ไว้สิบห้าขวดอะไรแบบนี้ครับคืออย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมแล้วก็ของที่ดีที่สุดในการสุ่มก็คือนี่ครับผม นี่ไอหมวกเนี่ยนะครับผมนี่ครับคนนี้เขาได้มาแล้วนะครับผมเรายังไม่ได้นะครับผม มันคือหมวก Wanderer Sakkat นะครับผมก็คือเป็นหมวกฟางสีออกม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนะครับผมก็ คุณสมบัติของมันนะครับค่อนข้างจะดูดีนิดนึงก็คือฟรีบวกสามนะถ้าตีบวกเจ็ดเนี่ยได้ฟรีบวกอีกสองแล้วก็อิจิบวกอีกสองนะครับผม ที่ดีที่สุดก็คือบวกเก้าครับผม Critical Rate บวก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับผมซึ่งมันเพิ่มขึ้นประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไปอ่านเว็บต่างประเทศมานะฮะ ถามว่ามันดีไหมถามว่าดีครับผมผมบอกว่าดีเลยนะครับแต่ใครมันจะตีบวกเก้าได้นะครับ <laughs> ผมก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับผม ก็อยากเห็นคนตีบวกเก้าได้นะครับผม นี่ตอนนี้ก็เริ่มมีรับกันบ้างนะครับรับหมวกฟางดำนะครับผมอันนี้นะฮะ หกร้อย เค ห้าร้อย เค อะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าใครได้มาแล้วแบบร้อนเงินก็ขายไปก่อนนะครับผมแล้วค่อยสะสมมาสุ่มใหม่นะครับผม อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาลองแลกกันนะครับผมตอนนี้ในตัวผมเนี่ยมีการ์ดอยู่น่าจะพอแล้วล่ะ น่าจะพอแล้วล่ะอ่าคำว่า Ragnarok เนี่ย อ่าฮะ เราก็กดนะครับผมนี่ครับคุยกับ Exchange Item นะฮะ นี่กดแลกเปลี่ยนนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าเห็นไหมครับบอกแล้วมันจะมีสองอันให้เลือกนะครับอันบนคือแบบการ์ดซ้ำสิบอันนะครับผม ไปสุ่ม White Potion ครับเราเลือกอันล่างนะครับผมเราจะสุ่มเอาหมวกนะครับผม มาครับหมวกมาครับมา ปึ๊บนี่ไงล่ะ White Potion สิบห้าขวดเป็นยังไงล่ะ อดเลยนะครับผมต้องไปล่าการ์ดมาใหม่นะฮะ ก็นะฮะ ก็ใครอยากมาลองก็ลองได้นะครับผมอ่าโปลิงสีทองเนี่ยมันจะเกิดทุก map นะครับผมผมแนะนำไปหา map ที่เล็กๆดีกว่านะครับ map ที่ผมแนะนำนะครับผมจะมีอยู่สองอัน ก็คือ map ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ สอง map นี้นะครับผม อ่ามันจะมีสอง map ก็คือจากหมู่บ้านออกใช่ไหมขึ้นมา map หนึ่งนะครับผมแล้วก็ไปทางขวาอีก map หนึ่งครับ map นี้จะเป็น map กบเขียวนะครับผมส่วน map นี้ก็จะเป็น map รู้สึกจะเป็น map อ่าหอยทากนะฮะซึ่ง map เล็กทั้งคู่นะครับผมสอง map นี้นะครับและอีก map หนึ่งก็คือเป็น อ่าพายอนไนเจียนชั้นหนึ่งนั่นเองครับเล็กมากครับอันนั้นนะครับผมก็วนรอบๆนะครับก็ คือมันเกิดทุก map ไงเราก็พยายามหา map ที่มันเล็กๆหน่อยละกันในการไปเก็บไปเก็บไอ้โปลิงสีทองนะครับผม อ่ากิจกรรมนี้มันมีถึงวันที่หกเดือนหน้านะครับผมก็ทยอยทยอยมาส่งนะครับเผื่อได้หมวกดักหมวกฟางสีดำไปใส่เล่นนะครับผมอ่ายังไงก็แล้วแต่นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่มารับชมคลิปนี้นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมอุ้ยมีคนได้หมวกดำแล้วฮะโอ้โหอยากได้มากนะครับผมโอเคสักวันดวงต้องเป็นของเรานะ โอเคครับก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลาผมมีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีดของ YouTube นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ